ดาวยิงจากท็อตแนมฮอสเปอร์รายนี้ ฟอร์มตกแบบน่าใจหายในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ กับสโมสรก็ยิงไม่ได้ลงไป 40 เกมเพิ่งซัดไป 4 ประตู พักเกมลีกหนีไปโปรแกรมคัดบอลโลกกับทีมชาติ ก็โดนแฟนบอลสาปส่งหลบมุมไปนั่งน้ำตาตกในซุ้มม้านั่งสำรอง เรื่องราวนอกสนามก็กระทบกระเทือนจิตใจจนน่าสงสาร ส่งผลถึงฟอร์มในสนามก็ถดถอยจนแฟนบอลเริ่มเกลียดขี้หน้า สารพัดสารเพปัญหาวิ่งเข้าชนแข้งแซมบ้ารายนี้ครับจนถึงขั้นที่เจ้าตัวทนไม่ไหวต้องขอไปพบจิตแพทย์กันเลยทีเดียวครับจนกระทั่งในเกมล่าสุดกับสเปอร์เจ้าตัวยังคงไม่ดีพอและออกสตาร์ทเป็นแค่ผู้เล่นสำรองครับผ่านไป 73 นาทีเชฟฟิลด์ก็ขึ้นนำสเปอร์1-0 และบอสอังเก้ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกต้องส่งแข้งแซมบ้าที่สภาพจิตใจไม่พร้อมลงสู่สนามครับในช่วงต่อเวลาริชาร์ลิซอนจะเป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ครับในนาทีที่ 90+7 เจ้าตัวโขกประตูให้สเปอร์กลับมาตีเสมอและทำให้โมเมนตัมของทีมกลับมาได้ก่อนที่ในอีก 2 นาทีต่อมาริชาร์ลิซอนจะแอสซิสต์สวยๆให้กับครูเซฟกี้เข้าไปซัดประตูชัยพาสเปอร์พลิกกลับมาชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับจบเกมวันนั้นในขณะที่แข้งไก่เดือยทองเข้าไปขอบคุณแฟนบอลสเปอร์อาตีซอนก็วิ่งเข้าไปผลักริชาร์ลิซอนให้เข้าไปหาแฟนบอลของสเปอร์ที่กำลังสะใจกับชัยชนะและก็ชี้มาที่แข้งแซมบ้ารายนี้เพื่อบอกต่อหน้าแฟนบอลทุกคนว่าชัยชนะนัดนี้มันเริ่มต้นจากเขาก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะเข้ามาดีใจกับริชาร์ลิซอนและแฟนสเปอร์ก็ร่วมกันตะโกนเรียกชื่อของเขาครับโมเมนต์ดังกล่าวน่าจะฮิวใจช้ำๆของแข้งแซมบ้าได้พอสมควรครับเพราะเสือยิ้มยากอย่างริชาร์ลิซอนถึงกับยิ้มไม่หุบหลังจากจังหวะดังกล่าวและนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แข้งรายนี้กลับมาฟอร์มดีได้อีกครั้งมันเริ่มต้นง่ายๆจากอาตีซอนเฮืองมินเพื่อนร่วมทีมแดนโสมที่มอบช่วงเวลาพิเศษในการเฉลิมฉลองของทีมให้กลายเป็นช่วงเวลาพิเศษของเพื่อนร่วมทีมที่หัวใจกำลังจะแตกสลายครับสมแล้วที่แฟนบอลสเปอร์เรียกอาตีแดนโสมรายนี้ว่ากัปตันซอนครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ